เนี่ยตรงนั้นแหละยกเลิกนั้นแหละ
ไหน
เอ้า ทำไมมันยกเลิกไม่ได้อ่ะ ทำไงอ่ะ ได้ปะ กด ESC ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ อันนี้มันคือออกเกมใหญ่
ทำไงอ่ะ เอาไงอ่ะ
อุ้ยขอบคุณสร้อยนะคะ
อุ้ย ยังไงอ่ะพี่เอิร์ก
พี่มันวิ่งผ่านประตู
จริงปะ
เออ
<laughs> ประตูเป็นแบบไหนยังไม่รู้เลย
มีคนบอกให้เล่นผีมันเล่นหมด44มา
คือซีซีมันไม่กดแล้วไม่มีคนเล่น
ก็เราสองคนเนี่ยเยอะเลย
ชวนพี่เอิร์กละ
มันยังไม่ออกจากอันเดิมเลยเนี่ย
เข้ามาได้ปะ เออเนี่ยเข้ามาได้ละ
ไหนอะ
จะไปเล่นซีซีใช่ไหม
อันนี้คือได้แล้วเหรอ คือมันมาแล้วเหรอไม่เห็นมันเลย
มันไม่เห็นอยู่แล้วข้างบนไงมอง
อ๋อเห็นแล้วข้างบน คือ RV ทุกคนจะให้น้องสอนมันไอ้นี่ไง มันบอกว่ามันยากอ่ะ
ยากมากในคอมอ่ะ
เออก็เลยยังไม่ได้โหลด
เล่นในโทรศัพท์ง่ายกว่า พี่ไปซื้อสายเชื่อมมาต่อคอมอ่ะ แล้วก็มันก็จะ stream ผ่าน โทรศัพท์ เฮ้ย เยอะมาแล้ว เอ้า
44ใช่ปะ
ใช่ โทรปะ
เอ้าทำไมหลุดอ่ะ
โอไหม ไม่เอ้ามันก็หลุดเหมือนกัน
มันเข้าใหม่อ่ะ
เอ้าพี่เอิร์กก็หลุดเหรอ
เออ
เอ้า คือ พี่เอิร์กโอปะ
นี่ไงเราอยู่ในห้องด้วยกันเนี่ย
แล้วพี่เอิร์กโอปะ
ไม่โอ
กดใหม่ละ
อุตส่าห์ได้ห้อง คือ
คือพอ
มีคนอยากให้เล่น The Sims คือเขาอยากให้เราเล่นอะไรหรอ
คือเราเล่นเกมนี้พอเราไม่เล่นเกมนี้เขาก็จะให้เราเล่นเกมนี้พอเล่นเกมนี้เขาก็จะให้เล่นเกมอื่น
ใช่ เออเริ่มงงละ
คือสมองเราต้องย้ายไปกี่เกมตอนเนี้ย เนี่ยเขาให้บอกเปลี่ยนเกม
อืม
คือ กี่เกมอะ พี่เอิร์กห้องมาแล้ว พี่เอิร์กมีคนให้มงกุฎ
ไม่เห็นมีเลย
เขาบอกมงกุฎลงมงลงไว้มงลงมงลงอะไรนะ
อุ้ยคนที่แต่งตัวโป๊สั่ง
มงอะไรลงอ่ะ
ไม่รู้ ไปรู้ไหมล่ะ
คนไหนแต่งตัวโป๊ตัวมันเอง
ไม่ใช่มันค่ะ
ตัวมัน
มองแหกตาดูในเกมก่อน
ตัวมันเป็นตัวถอดเสื้อมันก็โป๊ปะ
ดูมองก่อนแล้วค่อยพูด
คนไหน คือมันโปสุดละ
ดีอยู่คนเดียวเลิศอยู่คนเดียวเอาเหอะประเสริฐ
คือ ตัวมัน
ขอบคุณมงกุฎนะคะ
แก้ผ้าคนเดียวนะ
เห็นแล้วเพิ่งเห็น เกมนี้กี่บาทไม่รู้300 200กว่าบาท300นะ
ฟรี
เกมนี้นะ
เออฟรี
อ๋อเออน่าจะฟรีมั้ง
ไปเอามาจากไหน300 400
โฮสวีทโฮมค่ะ
ทำไม คือพี่เอิร์กซื้อเหรอ
อะไร
พี่เอิร์กซื้อเกมเหรอ
อืม คุยกับคนในเกมเขาถามว่าเกมอะไร เออเอาที่อันเนี้ยคนเนี้ยเมนเลิศนะเอาที่อยากเล่นเล่นแล้วซอยอันนี้คือเลิศเลยอ่ะ
เออจบ
ดีใจอ่ะตามใจคนดูมาทุกวันเลย <laughs> แล้วคนดูก็เปลี่ยนเกมฉ่ำ
เปิดประตูให้หมด มันกำลังจะเป็นปีศาจ พี่เอิร์กมันกำลังจะเป็นปีศาจ
อย่าเพิ่งรอจังหวะก่อน
เป็นแล้วกำลังตีมันอยู่
โอ้
กำลังตีมันอยู่
เล่นคนเดียวเล่นเอาเถอะเอาตีตีตีไป
พี่เอิร์กจะเอาไหมมานี่พี่เอิร์กอยู่ตรงไหนเราจะ
ไม่เอาไม่เอาเหนื่อยละ
ไปยานเอาไปให้เราเร็วอยู่ตรงไหน ติ๊กติ๊กที่พื้น
ไม่ติดฮะ
เร็วไม่งั้นมันจะแปลงร่างข้ามาแล้ว พี่เอิร์กอยู่ไหนวะ มีคนแปลงร่างยัง พี่เอิร์กอยู่ไหนอ่ะ คือพี่เอิร์กอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไงพี่เอิร์กเอายาไป นี่ นี่
ได้แล้วทำด้วยตัวเองละ
กด ช่วยเหลืออะไรกันไม่ได้ พี่เอิร์กนี่มันอยู่นี่ พี่เอิร์กมันอยู่นี่นี่ไม่อยู่
ไปลากหัวมันมาให้เบลอ้าว
อยู่ตรงนี้
มันขวางอะเดินไม่ได้อะ
เบลมันอยู่นี่เบล เบลฆ่ามันดิ
เฮ้ยแล้วมายืนขวางอะทำไมเล่ามันเดินไม่ได้
ไม่มีใครขวางมันอยู่นี่
เมื่อกี้
เบลมันอยู่นี่แล้วเบลไปไหนอะ
ข้างล่างก็มีคน
เบลไปไหน
เออแทงอยู่
เอาให้ตายนะ
เบลจัดให้อยู่แล้วทั้งสับอาค่ำ มันหายไปไม่รู้ว่า
คือเบลอยู่ไหนเบลไม่ใช้เสียงเลยเบลเล่นคนเดียวเลย
อุ้ยมันดูดพอร์ตต่อหน้าเบลเลยอะ แล้วเบลเป็นลูกอาจารย์อะ
คือเบลอยู่ไหน คือเบลอยู่ไหนนี่เบลไปเนี่ย มันแกล้งเบลว่ะไม่โอเบลจัดการมัน
เบลแทงอีกรอบเอา
นี่นี่มันอยู่นี่มันลงไปข้างล่างแล้วเบล
โอ้ย แล้วมาเดินขวางเบลเพื่อ
คือเบลจะไป
เบลไม่ดูดพอร์ต
เบลอยู่นี่เบลสตาร์ทได้แล้วเบล
อุ้ย มันขวางมันปล่อยควันใส่เบล
เบลตีนู่นฝั่งนู้นเบล
เอา ฟังนะไปไกลๆเด้
เบลตาย
มายืนขวางพลวัน
คือเบลไม่มีใครขวางเลย
เดินขวางไปขวางมาอยู่นั่น
คือเบลโดนเดิน
อยากโดนแทงเองมั้ง หลายรอบแล้วนะ
อี
โอ้ยเบลจะตายแล้วเนี่ยดูดพอร์ตกันอยู่ได้ เลิศ
ตายปะ
ตายไปแล้วหนึ่ง
สวย สวย เบลอีกกี่วิตาย
10 วิ โอ้ย เบลโอ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะไม่รู้เรื่องเลย อาจารย์คะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เรียกนางเอกมาเบล นางเอกคือใครเบลไม่ได้แปลงร่างเป็นนางเอก อ๋อ ใครเนี่ยใครสวมวิญญาณเบลมาหรอ
อ่า
ทำไมไม่เล่นผีตัวอื่น
เนี่ย
อยากเล่นผีชุดไทยบ้างอะ
โอ้ยอีเหี้ยพี่มันจุกอืม
มันซุกหรอเดี๋ยวพี่จัดการให้น้อง
อะไร
มันอยู่ไหน
อะไรอะไรทำอะไร
ขอให้น้องบอก
ตาย ตายไปอีกหนึ่งละกันแค่นั้นแหละ ทำไมเป็นอะไร อย่าหลอนอย่าหลอน หาคน เจอละ นะ อะไร เสร็จแล้วไง อ๋อใครวะเนี่ย
เบลกลัว
อ่า อ่าเขาเห็นนะ เออ โอ้ย ช่วยหน่อยดิมันช่วยบัฟกันมากเลยอ่ะ
แป๊บนึงนะหน้าจอไอเนี่ย อ๋อมันใหญ่เกินแป๊บนึงนะ ยังใหญ่อยู่
เบล
เบลกลับมาละมา มันตายยังอ่ะ
ยังจะฆ่ามันได้แล้วเนี่ย
ก็รีบๆตายสิ
ตายมันตายมันตาย
มันไม่ใช่มัน
หมายถึงว่ามันตายแล้ว
โอ้ย
โอ้ยแล้วมันหายไปไหนอะ หายตัวได้ด้วยเหรอ โอ้ย
You are obtain a flare go to two to view a use flare มันรีบๆตายที
ได้ละ
เพราะตอนนี้เบลอยู่บนสังเวียนมวย
อุ้ย เดี๋ยว
เพื่อนมันตายหรือยังเพื่อนมัน
ใกล้ละใกล้ละ ใกล้ตายละ98 วิ มันตายอีกหนึ่ง ตายไปสามตัว
โอ้ยเร็วๆ เพราะตอนนี้เบลกูอยู่บนสังเวียนเนี่ย
โรงเรียนไหนอะ
สังเวียนใหญ่เลย
โอเคเบลกันเนาะ ได้ ทีนี้ ได้ละเบล อ่ะ อ่ะ
ตายยัง
ได้แล้วได้แล้วเบล12 9 8 5 4
โอ้ย จะตาย
3 2 1 0เอาตายแล้วเบล แล้วเบลไม่อยากมาช่วยเราเลยเหรอ
เรามาแล้วนาย นี่มีคนตายเหรอ
ตายตายตาย
คิดว่าจะหนีเบลได้สักกี่น้ำฮะ
แล้วไม่มีใครมาชุบข้าเลย เฮ้ย
อุ๊ยอย่าโดนพัด มันดูดพอดในโรงเรียนน่ะ
มันถ่ายรูปไม่ได้ดูก่อน
ไม่ออแบบนี้
เบลเรากำลังไปช่วยเบล
อุ๊ย คุณแม่แต่งตัวแรง
คือเบลอยู่ไหนอะ
อุ๊ย มาหาเบลซะที่คุณน้า
เบลอยู่ไหน
เอลี่มาหาคุณน้าเดี๋ยวนี้
คืออยากทราบเหมือนกันว่าเบลอยู่ไหน
เบลไล่อยู่เนี่ยไล่จนเหนื่อยเนี่ย
ชั้นไหนอะ
เนี่ย
อยู่ไปละสวยตายละ
ตามมาตามเบลมาอุ้ยอุ้ยยันยันยัน
เฮ้ย เบล เฮ้ย สตาร์ทให้สตาร์ทให้เบลตีเออ
อืม
เบลสตาร์ทให้ เบลมานี่เออเบลให้ตาย นี่ เบลตีทิ้งเออเอา
อืม
ลงไปข้างล่างเบล
เร็วจัดการมัน
สตาร์ทให้เบลเราสตาร์ทให้เบลไปตี ปึ๊ก
ปึ้ง
ตาย
ปึ้ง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 
เออ น่ากลัวเวอร์
ไป เดี๋ยวเบลวาร์ปไปก่อนนะ
ไปไหนก็ไปเบลกดติ๊กที่พื้น F กด F ที่พื้นให้หน่อย ข้างบนนะ
โอ้ย ทำไมกลับเอ้าเบลตายเหรอ
เออเบลตายแล้ว
อ๋อ
มันอยู่เนี่ย
คงมีแต่ความตายบัญญัติ you obtain a flare go to two will
เบลตายตรงไหนจะได้ไปซุก
เบลตายด้านบนค่ะ ด้านบนตรง น่าจะเป็น ตรงช่วงเจดีไซน์ค่ะ
เออเบลนั่ง จะดีไซน์ นี่ไงเจอสัญญาณเบลแล้ว เบลเกิดมาแล้วก็ไป หานั่นแล้วก็ จะเป็น
จ้วงไม่ยั้งอยู่แล้วค่ะ
เบลเกิดดิ
อุ้ยเบลมาแล้วทำหน้าที่ดีที่สุด
นี่เบลมาเอาตรงนี้ เบลอยู่ไหนอะติ๊กที่พื้นติ๊กที่พื้น
ไหน กำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป ไหนมันติ๊กอะไร
พี่ติ๊กพื้นนี้ F อะกด F เอาเจอแล้วอยู่นั่นแหละ อ่ะนี่ เก็บแล้วแปลงร่างเลย เดี๋ยว
เดี๋ยว
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
แปลงไม่ได้อ่ะ
กดค้างดิ
ค้างแล้วบอกว่าแปลงไม่ได้
อ่ะแสดงว่าแปลงไม่ได้แล้ว
ไม่มันต้องไปเอานู่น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 
หยุดยี ไหนยัง
แปลงไม่ได้
อ่ะงั้นมันต้องแปลงอะไรแสดงว่ามันอ๋อพี่เพิ่งแปลงไปมันต้องสลับกันแปลงพร้อมกัน
ไม่ใช่อันที่หยิบมาเนี่ยมันแปลงไม่ได้
แปลงไปแล้ว ราคาให้ราคาให้
อ๋อคู่ดาวอ๋อคู่ดาวจริงด้วย
เออใช่มันติดคูลดาวน์มันแปลงไม่ได้ อ่ะ หายละ
คือขอโทษนะทุกคนเบลลืมแหกตาดู
ช่วยหน่อย เบลช่วยหน่อย
กำลังทำพิธีให้อยู่อะค่ะอาจารย์เฉิน ขอบคุณนะคะทุกคนส่ง อาจารย์เฉินใช่
ตาย
ปึ้งโมโหถ้าเบลโมโหคือเบลจัดการ อยู่ไหนคะอาจารย์ติ๊กดิ
ทีนี้
ไหนอะ ติ๊กยัง
ติ๊กเป็นติ๊กแล้วเนี่ย
ไม่เจอนะ
นี่อ่ะที่พื้นเพิ่มไปชั้นบนละ
อยู่ด้านล่างเหรอ
ชั้นบนละ นี่ไงเบล
มา
มันอยู่ไหนวะนี่ เบลตีมันดิ
เดี๋ยวบังให้
มันไปไหนแล้ววะ
นี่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 มานี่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  ไปค่ะจาน จานวิ่งตามมัน
อุ้ย เบลมันติดอ่ะ
คือเบลว่าเข้าไม่ได้ค่ะ จานเข้าแทงจานแทงเลย
อุ้ย
เฮ้ยไอตัวร้าย
อุ้ย เอาตัวดี
เบลถือประคำมาแล้วจานจานอยู่ไหน
เอาตัวดี อยู่ข้างล่างแล้ว
จาน ล่างไหนจาน
จานเนี่ยนี่
เอ อ สอยหน้าไปที
ตาย
ใครตาย
ที่ไหนมันข้างล่างอ่ะมันตายละ ไหนอะจานอยู่ไหนอะ
จานอยู่ด้านบน
จานติ๊งเลยดิ ลูกใครเป็นจานกันแน่
เออ นี่เป็นลูกศิษย์ค่ะ ฉันเฉินมาเลย
จานช่วยหน่อย
ฝันดีนะคะทุกคนฝันดีนะคะใครเป็นนางฝันดีนะไหน ให้ช่วยใครล่ะอยู่ไหนเล่า
จานช่วยด้วย นี่
ไป จัดการคุณแม่ cover ก่อนเออ ไปเดี๋ยวไปดักขนุนให้โอ้ยมันดักไม่ได้นี่หว่า
จานเปิดประตูให้หน่อย
ประตูไหนเราประตูไหนเรา
ตายจาน จานจับอีนี่นี่อีนี่นี่นี่
ไม่เห็นใครเลย
จาน จานทุบสอง
หลงแล้วเนี่ย
จานอีนี่
เฮ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ยช่วยด้วยออกไม่ได้ ช่วยด้วยวิ ออกรูนี้แล้วกันเอาออกไม่ได้อีกโอ้ยอยู่ไหนกันเนาะ
จานตายอ่ะช่วยหน่อย
ได้
ชุบหน่อยชุบหน่อยจาน ไอชุบไม่ได้เป็นผีจาน
อ้าวไปผิดแล้วชุบไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ เราชนะละ
อ๋อเพิ่งได้แปลงร่างเอง ใครพอบอกที่มาชื่อเบลได้บ้างคะอ้าวเขาตัวละครมันชื่อเบลไม่ใช่เหรอ
ก็พี่จีสเบลไง
ไม่ตัวละครมันชื่อเบลปะ
ไม่รู้ ใช่ปะ
อ้าวถ้านั่นไม่ได้ถึงเรียกว่าเบลอ่ะมันตัวละครไม่ได้ชื่อเบลเหรอ นี่คิดว่าตัวละครชื่อเบลมาตลอด ตัวละครชื่อเบลปะ
ไอตัวผีเหรอ ชื่อเจนไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ตัวผีชื่ออะไร
มันชื่อเบ ล เห็นไหมล่ะถูกแล้ว
เออเบล